นี่พี่น้องครับ ตอนนี้ไล่น้ำเสียออกครับเอา น้ำดีเข้ามาก็คือน้ำขุ่นนะครับ ก็คือปลาก็ได้เข้ามาด้วยพี่น้องโอ้ยปลาหลายนะเปีย ขอบคุณสำหรับการรับชม มาเลยครับบ่าวมัสพาเพลิน งานคืบหน้าครับ นี่ครับ งามจ้ะ เสร็จแล้วครับพี่น้องครับตรงที่ ถ่ายทำไปอาทิตย์ที่แล้วนะครับวันนี้มา อัปเดตนะครับล่าสุดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขาย ขนมจีนนะมีตะปูหรือเปล่าอุ้ยเยอะเลย
300 400
ขายขนมจีนนะวันนี้ไม่ฟรีนะพี่น้องนะ วันนี้ไม่ฟรี วันนั้นฟรี <laughs> อันนี้ร้าน
วันนั้นฟรีวันนี้ไม่ฟรีนะคะ วันนี้ขายค่ะ
นั่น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 พี่แล้ว เจ้าของร้านเขาบอกมาแล้ว <laughs> พี่น้องครับมาแวะมานะร้านพี่เขาอยู่ตรงทางเข้าศูนย์ราชการนะครับแจ้งวัฒนะ เจอสะพานแรกเลี้ยวซ้ายวุบเข้ามานะ ก็จะเจอร้านขาย ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เลยเซเว่นมาในซอยนะพี่น้อง มาดูน้ำไหลด้วยพี่น้องครับไหลเร็วไหลแรงนะ เอาน้ำเสียออกน้ำขุ่นมา นี่ วันนั้นเทมาถึงนี่เลยพี่น้องอะ ไม่ถึงไหนถึงนี่ครับไม่ถึงนั่นถึงนี่ นี่ พี่ครับตรงนี้เป็นทำอะไรครับเนี่ยเหล็กใหญ่ยัง นี่
ทางเท้า
ตรงไหนอะ
เป็นทางเท้า
ไม่จุดนี้ทำไมเหล็กมันเส้นใหญ่ผิดปกติอะ
มันรับคอสะพาน
อ๋อรับคอสะพานตรงนี้จะทำสะพานใช่ไหมพี่น้องเนี่ย นี่พี่น้องฮะ จะทำสะพาน ข้ามไปรถข้ามได้ไหมพี่
น่าได้ครับ
โอ้ไม่น่าได้
กว้าง2 เมตรกว่า
ไม่ได้เลยแหละครับ
มอไซค์
ได้แต่มอไซค์ ปาดขนาดตรงที่รองรับ ฟุตบาทแล้วก็ตอหม้อสะพานข้ามคนข้ามนะพี่น้อง ใช้เหล็กแบบพิเศษกันเลยโอ้ยเหล็กใหญ่มากเลย เห็นตากล้องมาเริ่มขยันแล้วนะพี่น้องนะ <laughs>
ยังถ่าย
เออ
มันหาไปกันแล้วที่ถ่ายถ่ายไปละ
คุณลองยังบุบัดเนี่ย มีผู้จมอยู่ผู้เดียวบ่มือเนี่ย จมอยู่ผู้เดียวมีบ่มือเนี่ย บ่ได้กินนมจีนฟรีเด้อมีเด้อ ข้าวปุ้นบ่ฟรีครับมื้อเนี่ย เจ้าของร้านบอกมาแล้วไม่ฟรีวันนี้ <laughs> เอา
ไปหาเนี่ยลูกน้ำ
เออ
นี่
มาดู สาย
ลูกน้ำแค่เดียวสายยางนิดเดียว
อันนี้สาย
พอนี่เราสายยางเสียไงคนมันขาย
ไม่รู้สายยางนี่ไม่รู้ทำยังไงอ่ะ
ครับมีแต่รุ่นนี้ดีแล้วมันเป็นน้อย
พี่น้องครับ หลังจากนั้นก็จะเททับ เหมือนอันที่เทเสร็จไปแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ อัปเดตไปเรื่อยพี่น้องครับ รถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับออก ทางภาคเหนือนะพี่น้องครับ สะพานนี้เป็นของแกนคาแนลนะพี่น้องนะ ดูดิ ปลาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเห็นน้ำสวยขึ้นมา เพีย แต่ถามว่าปลาในภาคกลางหรือว่ากรุงเทพเราเนี่ยอร่อยไหมไม่อร่อยเท่าไหร่นะพี่น้องนะ แต่ถ้าเป็นสีน้ำผ่านอย่างนี้เนี่ย สีขุ่นมานะครับ ปลาอร่อยนะพี่น้องครับ ถ้าบ้านผมนี่ที่ร้อยเอ็ดก็ ลำน้ำยังนะครับปลาน้ำผ่านก็จะอร่อย โอ้โห ดูสะพานตรงนี้พี่น้อง เพราะว่าจะทำยังไงอ่ะ อ๋อมันติดเวรหรือเปล่าตรงนี้ แล้ว รถขึ้นไม่ได้นะดูลาดชันขนาดนี้ครับ ตรงนี้ของเราพี่น้องครับของพี่น้องเราก็ฟุตบาท พอทำมาถึงนี้เราจะทำยังไง พี่ครับสะพานนี่ของแกรนด์ไอคาแนลใช่ไหม สะพานของเขาใช่ไหมครับ สะพานของเขาเลยพี่ แล้วจะทำยังไงอ่ะไปอย่างเงี้ย ฟุตบาทเนี่ย หยุดแค่นี้เลย <laughs> เดินอ้อม โอ้ ผู้ตรวจการบอก สวัสดีครับพี่น้องครับ <laughs> วันนี้มาจะเสื้อขาวเลย เป็นยังไงกันบ้างครับพี่น้องชอบคลิปได้นะครับก็กดไลค์ให้เยอะๆด้วยนะ <laughs> บางคลิปผมก็มาตามงานให้นะครับอย่างคลิปนี้ก็ มาตามนะครับ ขอบคุณนะครับคลิปที่แล้วนะครับที่ยอดวิวนะครับได้ไป จะ 3,000 กว่าแล้วพี่น้องดีมากๆเลย ขอบคุณพี่น้องครับที่สนับสนุนนะครับ ที่ชมคลิปจนจบครับพี่น้องครับขอบคุณมากๆนี่ครับ เจอกันคราวหน้านะครับพี่น้องครับ บ่าวแมนก็จะนะครับลงพื้นที่นะครับตรวจตรานะครับ พูดเป็นการเป็นงานกันเลย ตรงไหนเสร็จตรงไหนยังไม่เสร็จนะครับก็ดูกันไป สิ่งดีๆนะครับรอคุณผู้ชมอยู่วันนี้ สวัสดีครับ เอ้าลืมอะไรฝากกดติดตาม